ตรงนี้ก็ไม่เจ็บ แถวนี้เจ็บไหม ไม่เนาะแถวนี้ก็ไม่เจ็บเนาะ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เนาะ
อืม
นี่เนาะเจ็บอยู่ตรงนี้เนาะ
เจ็บ
ใช่ไหม
เจ็บไหมลูก
ตรงไหนบอกหมอเลยหนูต้องพูดนะลูก
บอกหมอนะ
เจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ เขาไม่เดินเลยเหรอ
เขาบอกว่าเวลายืดขายืนเวลายืนเขาจะเจ็บจ้ะแต่เขาก็กับพยายามกระเพกกระเพกอยู่
ไม่เดิน อ่า อ่าแถวนี้เนาะแถวนี้เนาะ อาจจะถูกกระแทกแล้วมันอักเสบไม่เห็นแต่มันกระดูกไม่น่าเป็นอะไรไม่น่าหักเพราะขยับได้ดีเลย แล้วก็กดก็ไม่ได้เจ็บมาก อายุเท่าไหร่แล้ว
หกขวบ
ให้ยากินกับยาทาทานวดเบาๆพอ
ครับ
สักสามสี่วันน่าจะค่อยๆหาย น้ำหนักกี่กิโลครับ
ประมาณสิบแปดครับ
หนูหนักเท่าไหร่ที่หนูชั่งล่าสุด
ไม่รู้หรอก
สิบเก้าเลยครับสิบแปดสิบเก้านี่แหละครับ
ให้ยากินช้อนครึ่งนะครับกิน
อันนี้
ครับ
ช้อนหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่ง
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดโอเค
สิบเจ็ด
จุด
จุดสี่
สิบเจ็ดจุดสี่ ลูกเพิ่งสั่งน้ำหนักมา
อ๋อ
ให้ยาไปสองขวดกินหมดขวดหนึ่งแล้วให้กินอีกขวดหนึ่งนะครับให้ยาอย่างเดียวแล้วก็มียาทานวดเบาๆพอ
ครับ
สักสามสี่วันถ้าไม่หายไงเข้ามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
ตัดครับเอายาข้างล่างครับผม
ครับ อะไร